Aesop's Fables นิทานอีสปมายคราฟ และนั่นก็เป็นเรื่องราวของเจ้านายและแกะที่หายไป เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเจ้าแดะเอ้ย
เจ้านายผมว่ามันคุ้นๆนะชื่อกับเสียงเนี่ย มันตัวแดงเหมือนผมหรือเปล่า
ก็ถ้านายได้ฟังจริงๆอ่ะมันก็จะตัวแดงเหมือนนายอะนะ แต่ว่าคิดว่านะ เราพักเรื่องมันไว้ก่อนแล้วกัน เราเรื่องตรงนี้ก่อน เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ผมก็ไปนั่นแหละ ผมรอแล้วนะ ผมเบียดกับเจ้านายผมเหนื่อยมากเลย
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันก็ถึงละมั้ง
ว่าแต่เจ้านายมาทำอะไรนะ
ก็ฉันน่ะจะมาเอาของสมบัติสักอย่างที่อยู่หมู่บ้านนี้ไง
ใช่ดาบยาวหรือเปล่า
ไม่ใช่เว้ย อันนั้นมันเรื่องเล่า ฉันจะมาทำการค้าขายที่นี่ แต่ว่ามันไกลมากเลยนะเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยฉันว่ามันไกลมากเลยนะ เฮ้ย นั่นหรือเปล่า ฉันเห็นท่าเรือเจ้าแดะ
เอ้ยผมว่ามันต้องใช่แน่ๆเลยเจ้านายรีบไปกันเถอะ
ได้เลยได้เลยในที่สุดก็ถึงแล้วนะ กว่าจะถึง เฮ้ย จะถึงอยู่แล้ว เร็วๆนี่แกมีเรื่องอะไรจะพูดกับฉันบ้างไหมเนี่ย ฉันเหงาเหลือเกิน
ก็ผมก็ไม่มีเรื่องเล่าอะไรหรอกนะ คิดว่าที่นี่มันก็สวยดีนะ
สวยยังไงต้นไม้มีที่ไหน มีแต่หินเนี่ย
เจ้านายดูฝั่งขวาสิ
ว่ะโอ้แต่มันเป็นป่านั้นฉันไม่ชอบเลยอ่ะ แกชอบป่านี่เหรอ
ผมชอบที่ที่มีหญ้านั่นแหละ
แสดงว่านายเนี่ยนะไม่อยากจะกินหวีดอันนี้ใช่ไหม
อยากครับ แต่ว่าอยากครับเจ้านาย ไม่แตกกันนะ
ดีมาก ลงมา ลงเรือฉันได้แล้วเจ้าแดะ มาลงมาลงมา ขึ้นมาขึ้นมาเจ้าแดะ
ผมไปไม่ได้ครับ ทุบเรือให้ผมหน่อย
ทุบเองไม่เป็นเหรอฮะ ไม่เป็นใช่ไหม มา เนี่ยฉันจะผูกแกไว้ ในสุดเราถึงท่าเรือนี้สักทีอ่ะ ก่อนอื่นนะ ฉันว่าเราต้องสร้างบ้านก่อนที่จะไปนั่นอ่ะ เพราะว่ามันไกลมากนะ เขาบอกว่าข้ามเรือมาแล้วเนี่ย ต้องใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงในการเดินทางไปอ่ะนะ
โอ้เจ้านายทำไมมันไกลจังเลย ผมก็เมื่อยดิ
ใช่ไง ฉันถึงบอกว่าให้สร้างบ้านก่อน เอาละ ได้เวลาละ แกคิดว่าแถวนี้จะมีแกะไหมเพราะว่าฉันอ่ะต้องการเตียงนอนมาก
นี่เจ้านายจะฆ่าเพื่อนผมเหรอ
หรือจะให้ฉันตัดขนแกะแกฮะ เจ้าแดะ
ไม่เอาอ่ะ ไปฆ่าอื่นก็ได้
เฮ้ย แสดงว่าแกอยากให้ฉันฆ่าพวกของแกเหรอ
ไม่ก็เจ้านายก็มันต้องนอนต้องกินต้องใช้ ผมก็ต้องยอมสิ
แต่ฉันว่าแถวนี้มันไม่มีแกะเลยนะเจ้าแดะเอ้ย ฉันหาแกะที่ไหนดีอะเจ้าแดะ งั้นฉันสร้างบ้านไว้ก่อนดีไหม
ดีครับเจ้านาย
ตัดไม้ก่อนแล้วกัน ตัดไม้เลย แล้วแกเป็นไงบ้างอะฮะ เดินทางมาเหนื่อยไหม ฉันว่าฉันเหนื่อยนะ เอ้าเฮ้ยหลุด no เจ้าแดะโอ้โหฉันว่าแล้วทำไมมันเบาๆเพราะว่าตัวแกหนัก
นี่คุณว่าผมว่าหนักอันเนี้ยตัวคุณก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
เฮ้ย แกหนักกว่านะฉันต้องดึงแกตลอดเหมือนเชือกวิเศษต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้
เจ้านายพอผมเบื่อละ เจ้านายจะพูดแล้วหนาเนี่ย
เฮ้ยก็ได้ไม่พูดก็ได้ เฮ้อสักวันแกจะเข้าใจ
เข้าใจอะไร แล้วเมื่อไหร่จะถึงอะเนี่ยชั่วโมงนึงเลยเหรอ
ใช่ไงฉันถึงบอกให้เราสร้างบ้านก่อนไง โอ้ยฉันว่าเราขึ้นดีกว่านะถ้าลงไปเรามีสิทธิ์ตายนี่ไงเจ้าแดะ ฉันเจอถ้ำแล้ว
เราจะพักในนี้เหรอเจ้านายไม่กลัวซอมบี้เหรอ
ก็ น่าจะมีแหละมั้งแต่ว่า มันเป็นเหมืองยังไงอะขอดูก่อนนะตามมาเร็ว เร็ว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  เป็นเหมืองอ๋อเป็นเหมืองเปิดไอ้แดะเอ้ย
อ๋อก็ดีเลยเจ้านายผมว่ามันก็จะดีนะ
แต่ว่าเราไปสร้างที่โล่งๆดีกว่านะไป ตรงนี้มันมืดอะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ด้วย แต่ก่อนอื่นเราต้องกินขนมก่อน
เจ้านายผมอยากกินบ้างผมหิวแล้ว
เมื่อกี้แกเพิ่งกินหญ้าไปเอาอีกเหรอ
เอาครับ
เออเอาไปก็ได้ เอา อ่ะ แกไม่กินเหรอ อ๋อเนี่ยแกกินไปแล้ว โอเค มาเร็ว โอ้ยค่อยๆลงนะไอ้แดะค่อยๆลงนะค่อยๆลงค่อยๆลงเออดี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 
แหมผมเสียในการปีนเขานะเจ้านายผมเคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ
เออว่ะแสดงว่าเองนี่ก็น่าจะว่ายน้ำได้หรือเปล่างั้นฉันก็ไม่ต้องแบกเองใส่เรือมาก็ได้นะเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้ผมขี้เกียจว่ายน้ำละ
เฮ้ย เมื่อไหร่เองจะย้อมผมเองเนี่ยฮะทำไมยังเป็นสีขาวอยู่ล่ะ
ก็เขาสั่งให้ผมเป็นแบบนี้ผมก็ต้องเป็นแบบนี้ดิ
ว่าแต่ว่าแกะมันหายไปไหนหมดเนี่ยตระกูลเองเนี่ยฮะมานี่มานี่เออต้องถือใช่ไหม ต้องล่อขนมต้องล่อด้วยขนม
กับผมชอบอะแล้วเจ้านายเรื่องราวเป็นไงต่อหลังจากนั้นน่ะ
อยากฟังเหรองั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนเราสร้างบ้านเสร็จแล้วก็เจอแกะเลยนี่ไงเจ้าแดะฉันเจอแล้วโอ้โห
ไม่นะเพื่อนผมจะโดนฆ่าเหรอ
เออน่ามันเป็นแบบ มันเป็นอะไรนะ มันเป็นตามยถากรรมเข้าใจไหมเอาละฉันต้องรีบละ ไม่งั้นจะไม่ทันการเอาขอโทษนะ โอเค จะได้ชิ้นมาหนึ่งอัน
เจ้านายมันบาปไหมเนี่ย
ไม่บาปหรอกก็เราต้องการใช้นี่เราต้องนอนนี่
ทำไมเจ้านายไม่ฆ่าผมอ่ะอย่าฆ่าผมเลยอย่าฆ่าผมเลยฆ่าแกะคุณดีกว่า
ไม่แกะฉันมีคุณภาพพอมากกว่าพวกเอง
ปล่อยผมไปเถอะผมสีเทานะผมใช้ไม่ได้หรอกคุณใช้เนื้อผม
ปล่อยก็ได้เอ้ยไม่ต้องพูดหรอกฉันไม่เอาเองอยู่แล้ว
ไม่ใช่
โอ้ย เฮ้ย มีเพื่อนเองตรงนั้นเหรอ
ใช่แล้วเพื่อนผมจะถูกฆ่าไหมเนี่ย
ไม่หรอก ตามมา นี่ไง อือ
อย่าฆ่าผมเลย
เอา What เฮ้ยเมื่อกี้เองลอยได้เหรอ เป็นไปได้เจ้าแดะนี่ชอบทำเชือกหลุดบ่อยจังเลยเองรีบเดินมาไวๆได้ไหม
ก็เจ้านายอะรีบไปไหนไม่รู้
เออนะตามมาก่อน เออฉันว่าต้องไปทางนี้นะแต่ว่าเราต้องตัดไม้ไว้ก่อนนะไม่งั้น เราจะซวยนะตอนกลางคืนเนี่ย พระอาทิตย์จะตกดีแล้วไอ้แดะเร็วต้องรีบเอาไม้ก่อน หลุดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไมเองชอบทำเชือกหลุดวะไอ้แดะ ไม่ไหวแล้วนะ
เจ้านายจะโกรธผมงั้นเหรอไม่มีสิทธิ์หรอก
มีสิทธิ์สิ เออว่ะ ฉันถามอะไรแกหน่อยดิสมมติว่าแกหายไปตามเรื่องเล่าอ่ะฉันควรจะตามหาแกดีไหมวะ
มันเป็นสิ่งที่ผมต้องถามเจ้านายมากกว่าไม่ใช่เจ้านายถามผมเจ้านายควรหาผมอยู่แล้วเพราะว่าผมน่ะเป็นแกะที่ดีที่สุดในโลกไงเล่า
ใช่เหรอเอ็งนี่นะแกะที่ดีที่สุดในโลก
ใช่แล้วผมน่ะเป็นแกะที่ดีที่สุดในโลก ยังไงคุณก็ต้องตามหาผมให้ได้นะ ว่าแต่ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อวะ
ก็บอกแล้วไงให้รอก่อนนี่จะรีบไปไหนเราอะฮะ
ผมอยากฟังแล้วผมอยากรู้ว่าคนคนนั้นจะมีวิธียังไงในการตามผมกลับมา
เขาไม่ได้ตามเองเว้ยเขา ตามแกะสีแดงของเขาใช่ไหม ตามมาตามมาอู้มีแกะสีดำด้วยอ่ะเจ้าแดะเอ้ย
เพื่อนผมเยอะแถวเนี้ย
โอ้นั่นมันเกาะอะไรอ่ะสวยงามมากเจ้าแดะเอ้ยตามมาเร็วนี่เห็นรังผึ้งปะใช่เจ้าแดะฉันเห็นรังผึ้งด้วยสุดยอดจริงๆที่นี่ตามมาเร็ว
เจ้านายใจเย็นๆเด้ผมตามไม่ทันนะผมหายใจไม่ออกกันเนี่ย
เออนะรีบตามมาก่อนว่านะเราต้องรีบสร้างบ้านแล้วล่ะนี่เอ็งกินเมล็ดไหม
มันเอาไว้ให้ไก่กินคุณไหมผมอ๋อ งั้นคุณก็ปลูกบ้านแถวนี้สิแล้วก็ปลูกเมล็ดแถวนี้
มันมีแหล่งน้ำนะเออเดี๋ยวฉันเดินไปก่อนแล้วกันเผื่อว่าจะมีแหล่งน้ำอุ้ย เฮ้ยเจ้าแดะไม่เอาไม่เอาไปทางนั้นไม่ได้ มันจะไล่กัดแกพวกนั้นอ่ะไอ้พวกนั้นมันชอบกัดแกใช่ไหม อ๋ออุ้ยอุ้ยเจ้าแดะระวังนะตรงนี้โอ้ ไม่ได้แล้ว เจ้าแดะเออต้องรีบสร้างบ้านก่อนแล้วล่ะเพราะว่ามันมืดแล้วอีกอย่างตรงนั้นมีหมาป่าด้วย
ผมกลัวจังเลยพวกนั้นมันชอบกินบ้าเพื่อนผมอ่ะไม่รู้มันกินอะไรนักหนาไปกินหมูยังดีกว่าเลย เนื้อผมไม่อร่อยหรอก
จริงป่ะฉันกินโชว์ได้ไหม
เจ้านายเพราะเจ้านายเป็นคนแบบนี้ล่ะ
ฉันน่ะชอบกินทุกเนื้อเลยนะ
นี่เจ้านายกินเนื้อเป็นอย่างเดียวเหรอ
เฮ้ยฉันกินนี่ไงเมื่อกี้ฉันกินขนมปังไปแล้วไง ว่าแต่ว่าจะพูดอีกนานไหมเนี่ยต้องรีบสร้างบ้านก่อนไอ้แดะเอ้ยช้าแล้วเกิดแล้วนะรีบสร้างบ้านก่อนแดะแดะเร็ว monster จะเกิดแล้ว
เจ้านายรู้ได้ไงว่า monster จะเกิดแล้ว
ก็ฉันเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เข้าใจไหมเอาล่ะเราสร้างแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะเจ้าแดะ สร้างชั่วคราวนะ โอเคเอาหลายๆอันมาวางรวมกันเป็นโกโก้ครันช์เดี๋ยว
เจ้านายโกโก้คันอะไรของเจ้านายเนี่ยเล่นมุกอะไรนะฮะ
โอเคอยู่ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้แล้วรั้วฉันหายไปไหนวะเจ้าแดะฉันว่าฉันเอามาด้วยนะ
ฮ่าฮ่าเจ้านายเนี่ยมันซุ่มซ่ามจริงๆเลย
โอเคงั้นฉันทำโต๊ะคราฟแล้วก็นอนก่อนแล้วกันทำแล้วนี่หว่า โอเค
เจ้านายไหนบอกก่อนนอนจะฟังไง
ก็ใช่ไงเดี๋ยวทำเตียงแล้วจะเล่าให้ฟังว่าทำไงต่อว่าเขาเอาไงต่อในการ ตามหาแกะของเขาอ่ะ จะฟังใช่ไหมแต่ว่าต้องรีบเล่านะต้องรีบนอนนะพรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อ เนื้อเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ต่อแล้วนะหลังจากที่ แกเขาได้หายตัวไป